โอเคครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยก็เกือบ2อาทิตย์ไม่ดิอาจจะ3อาทิตย์เลยก็ได้ก็ผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างกันนะเพราะว่า มันเป็นช่วงฝึกงานนะแล้วตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทำให้ตอนนี้ก็ลงคลิปไปละมีเวลาว่างแล้ว แล้วก็นี่ก็มาโผล่อยู่ที่ ID ปฏิลองผมนะครับเป็น ID บากินะ ก็ตอนนี้บากิผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้นะประมาณตีประมาณ12 ล้านนะครับจริงๆผมอยากจะเปลี่ยนพลังโจมตีกลายเป็น option อื่นอยู่นะแต่หาอะไรไม่ได้ค่อยเปลี่ยนแล้วกันเนาะ ก็ตัวบากินั้นเป็น ranger ได้เป็น ranger collabo ตัวแรกนะที่เป็น9ดาวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ9ดาวตัวแรกนะที่เป็น collabo นะครับรองลงมาจาก บาวอะไรสักอย่าง ก็ ID นี่ก็เกลือนะนี่เป็น9ดาวตัวแรกนะครับ รองมาจากไอ้บัตเต็ดกับไอ้ตัวนี้นะ อดูบิทนะครับเป็น9ดาวตัวแรกนะเอ้ยที่เป็น collabo นะครับ ก็บากิก็น่าจะประมาณเกือบ2ปีแล้วนะ ตอนนี้ผมจะลองมาทดสอบใน PP นะครับเดี๋ยวต้องไปทำให้ดูกันนะว่า skill เป็นยังไงนะครับ แล้วผมก็จะมา test ในด่านนะ จริงบากิก็เป็นตัวที่เก่งเรื่องนะครับใน PVP นะตัวต่อตัวมันเก่าแล้วแต่มันยังเก่งนะสำหรับผมอะ เดี๋ยวปล่อยให้ดูกัน ที่เหลือเป็น PVP skill นะครับแล้วก็ buff โลนะ ต่อยไม่โดน ต่อยไม่ค่อยโดน ต่อยโดนนะ ต่อยโดนตายนะ ก็ตัวบากิก็ skill ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับสำหรับผมนะ ลงด่านยากกันนะด่าน151นะ แบบนี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องใช้เซตอะไรเยอะ มันจะโดนอยู่นะอาจจะได้ยินเสียงผมเบานะเสียงเกมมันดังมากเลยเดี๋ยวนี้นะผมลดเสียงเกมกันเสียงผมดังเสียงผมดังเกิน ที่มันสตาร์ทโดนนะ สังเกตนะครับว่ามันยืนได้นะครับ ถามว่าบากิเก่งไหมก็เก่งนะครับสำหรับผมก็คือเป็นตัวระดับ A นะ ไลเอนะ ไลเอก็จะ ตัวมันเก่งมากนะครับเอาใช้คู่กับหลายตัวนะแต่ถ้ามันตัวน้อยกว่าเล่นตัวพวกเดี๋ยวเขาพูดแล้วกันจบเกมแล้วเพราะเสียงเกมดังผมเลยปิดเสียงเกมแล้ว แต่เสียงมันบังเสียงผมนะ ก็ตัวบากินะครับก็เป็น เจอ damage ที่ใช้ได้นะครับสำหรับสายว่องไวนะจริงๆนะถ้าเรามีตัวที่ดีกว่านี้แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับอย่างเช่น ตัวอย่าง ผมจะไม่พูดว่าฟรีเลนนะเพราะว่าฟรีเลนมันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับถ้าจะให้พูดจริงๆก็จะเป็นตัวทางด้านของตัว เมกุบินนะที่เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ ตัวที่ดีกว่าก็คงน่าจะมีแค่เมกุมินนะตอนนี้นะในปัจจุบันกับรีวายนะครับเพราะรีวาย skill ไวกว่านะ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าตัวบากินั้นสามารถเล่นกับทีมอะไรได้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับผมก็ใช้เป็นทีมแบบนี้นะ คือมันก็สามารถไต่ PV ได้รัวนะครับถ้าผมนะเนี่ยมันก็เป็น ก็ชนะเยอะอยู่นะ มาพูดแล้วละซัดแล้วกันเนาะ อันนี้ไม่มีซากุระมิกุนะเพราะผมไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เข้าเล่นนะครับ ถ้าถามว่ามันใช้ได้ไหมใน PVP ธาตุไฟรอบนี้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะดูดิ มันยืนไหวนะครับ แต่ไม่รู้จะชนะไหมนะตานี้รู้สึกว่า คัดทีมตีผิดไปนะแต่ลองดูแล้วกัน ถ้ามี combo เพิ่มแร่ก็เอามาเล่นได้นะครับเพราะตัวมันก็เก่งใช้ได้นะถ้าเล่นกับตัวที่มีทีมเพิ่มแร่เหมือนกันนะในทีมผมมี4ตัวนะครับ อุ้ย โอ้ลุกขึ้นนั่งเลยโดนบั๊กว่องไวนะโหไม่แก้ทีเกม โดนบั๊กว่องไวตีป้อมทีเดียวแตกนะครับซึ่งมันเมื่อไรเกมจะแก้ก็ไม่รู้นะ เห็นไหมใช้คู่กันในโคตรเก่งนะ2ตัวนี้แต่ผมไม่มีนะ อ่ะทีนี้ลองดูแล้วกัน เกมมันมีบั๊กเหมือนเป็นว่องไวนะครับก็คือไม่ใช่ว่องไวเลยไหวพริบตีป้อมทีเดียวแตกนะครับก็คือถ้ามาชิดป้อมคือมันเผลอตีที่เราตายนะ เราแพ้ที่ไม่ใช่เราตาย คือไม่รู้ว่าเกมอะไรมันจะแก้นะแต่ ก็ ช่างมัน แต่เป็นพลังตีมันตีไม่เข้านะ เห็นไหมเอเลนก็โดนอยู่นะเอเลนก็โดนสตันอยู่นะครับเห็นไหม แชร์เลย เห็นไหมเอเลนก็โดนสตันอยู่นะ เดี๋ยวหาใช้ไปทำปกคลิปก่อน หาจังหวะแอปบากิเท่ ดูดิมันสตันแม่นอยู่นะ แต่ถ้ายืดนานเราอาจจะแพ้เขาได้นะครับเพราะว่า combo นาฬิกามันโกงกว่า combo เพิ่มแร่นะไม่รู้ทำไมมันติดดีกว่านะครับแต่ combo เพิ่มแร่ก็ติดดีนะ ใช้ได้อยู่ ถึงตอนนี้ศัตรูจะเริ่ม เยอะกว่าเถอะโอเคถ้าจะแพ้นะตานี้ เรียบร้อยแพ้ ยื้อสู้ไม่ได้ ร้อยจี แพ้สองตาติดละไอ้ลาบแรกมันบากเลยไม่นับ ไม่เกี่ยวอะไรไม่เคยเห็น มาเล่น ไม่ใส่กับเกียร์ธาตุ ลองดูแล้วกัน ช่วงนี้โดนบั๊กบ่อยนะครับก็เลยแพ้ไอดีหลักผมโดนรัวๆนะก็คือแพ้ยับเลย ยิ่งถ้าเป็นไอ้มูล อ่ากลุ่มรายการนะ ทำให้เพื่อนลำนำเย้ายวนเพื่อนตัวเองฝั่งผมนะเรียบร้อยเลยทีเดียวแตกเลย โดนบ่อยอารมณ์เสีย คือตอนนี้ก็ผมไม่ค่อยกังวลเรื่องตัวดินเท่าไหร่นะเพราะว่า ดูดิตัวดินมันมาแป๊บๆก็โดนเผาละ แต่พอเสาไฟมาอยู่ตรงเนี้ยมันโดนเผาเลยนะ นี่ชนะละ ทีนี้ มันเกียร์อะไรเนี่ย แต่เราจะเล่นกับพาวล็อกแม็กไม่ได้นะว่าเก่งกับผมนะครับ ไม่เอาบาล็อกใส่โดนแน่นอนทีมผมมีโดนแน่นอนนะ ทีนี้ไหวนะน่าจะไหวนะครับ ว่ามันธาตุไม้เขาเยอะนะ ว่าทีมผมจะเก่งกับตัวที่มีธาตุไม้เยอะๆนะครับที่ไม่ใช่ไม้เก่งๆนะต้องเป็นไม้แบบ ที่พอจะสู้ไหวนะครับอย่างไอโยบักกี้ก็เอ้ยไม่ใช่ดิยัตเตอร์แมนหนึ่ง เนี่ยยัตเตอร์แมนหนึ่งผมสู้ไหวนะเพราะตัวมันเก่าเก่ากว่าผมเยอะเลย นี่เห็นไหมเราก็ชนะมาอย่าง ง่ายดายนะเพราะว่าตัวเขาเก่ากว่าแล้วก็ตัวเขาแม็กน้อยกว่านะ ดูดิโดน ยัตเตอร์แมนหนึ่งนี่ ล้มรัวๆเลยนะ จริงๆมันไม่ควรล้มนะมันควรจะ stun แต่บากีผม stun ไม่ค่อยโดนนะไม่มีโดนนะกำลังดองรูบี้นะตอนนี้รูบี้ใน Android มีประมาณ4ไม่200ก็400นี่แหละจำไม่ได้นะ มีเล่นหลายดีแล้วก็ ใน iOS ส่วนใหญ่ผมเอามาทำคลิปเฉยๆนะผมไม่ได้เก็บรูบี้ไว้ใน iOS นะครับว่าถ้าไปเก็บไว้ใน iOS ผมใช้เล่นหมดแน่ นิสัยผมยังอย่างนี้อยู่ ชอบใช้รูบี้เล่นนะ ไม่ดองสักที ทีนี้ ผมไม่มั่นใจกับไอตัว นาฬิกาปู่เท่าไหร่นะว่ามันถึกมากๆนะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่า หายไปหลายวันเลย จะพยายามที่แบบหาคอนเทนต์เรื่อยเปื่อยนะผมจะลงคอนเทนต์เรื่อยเปื่อยแล้ว ไม่รู้จะลงอะไรละ พวกผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะลงด้วย นี่นะก็สตันโดนนะเห็นไหมสตันเอเลนอยู่นะ นี่เริ่มดันเขาได้แล้วนะ ความสามารถเพิ่มแร่เริ่มติดแล้ว ยิ่งปล่อยมาเยอะนะครับยิ่งตัวบากีมันปล่อยไวแล้วนะทำแร่มันไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ ก็จะอาจจะทำให้เราเล่นง่ายนะดูดิ ลมรัวแล้วเริ่มแล้ว บากีเริ่มแสดงผลแล้วนะศัตรูเริ่มปล่อยตัวน้อยแล้วนะ จริงๆอ่ะ มันเพิ่มแร่มันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าใช้จริงๆก็ถือว่าใช้ได้นะลองลงมาจาก ไอ้ นาฬิกานะ นี่เรียบร้อย ก็ชนะ3แพ้2นะ ก็บากิก็เป็น ranger ตัวหนึ่งที่ถือว่าเก่งครับผมนะครับคือเก่งมากๆเลยแหละถ้าตีกวบวกศักยภาพไปดีเล่นดีๆหน่อยก็ เก่งมากๆนะครับถ้าจริงๆความสามารถ9ดาวก็อยากให้ใช้เป็นพีชีพแล้วก็ยิงมันน้ำแข็งมากกว่านะ เพราะว่ามันจะได้เอามากันทีมได้นะแต่ผมปลูก สุ่มไม่ได้นะสุ่มได้ไอ้ พื้นพลังนะ ก็คลิปนี้ก็อยู่เพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปที่ลงต้อนรับการหายไปนานนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ